ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ยังมีความไม่แน่นอนในกระบวนการผลิต มันก็จะมีปัญหาการผลิตระหว่างทาง ซึ่งถามว่าตอนนั้นงานที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้จะมีกำไรแบบสูงมากนะครับ แล้วก็ต้องปรับปรุงกระบวนการผลิตของเราไปเรื่อยๆ ถ้าอยากจะทำนวัตกรรมนะครับ อย่างแรกเนี่ยตั้งความคิดไว้เลยว่าไม่ง่าย และอาจจะต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแน่ ชื่อพลัฏฐ์ เลียวกิจสิรินะครับ ตอนนี้ก็ดูแลในส่วนงานด้านนวัตกรรมของบริษัท Thai Techno Glass กรุ๊ป จำกัดมหาชน เราทำเกี่ยวกับเรื่องของการนำกระจกที่เป็นกระจกแผ่นดิบมาแปรรูปเพื่อให้มีขนาด มีความแข็งแรง มีความปลอดภัย มีสีสัน มีงานดีไซน์ที่ตอบโจทย์กับการเอาไปใช้ในการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นงานโครงการขนาดใหญ่ งานคอนโดนะครับ โรงแรม หรือแม้กระทั่งงานที่เป็นใช้ในการออกแบบตกแต่งภายในไปกุผนัง ฉากกั้นห้อง ลามไปจนถึงเรื่องของงานเฟอร์นิเจอร์ ชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท็อปโต๊ะบานตู้อะไรต่างๆเนี่ย กระจกของเราก็สามารถเข้ามีมีส่วนร่วมกับอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้ ในส่วนของกระจกเนี่ยเวลาเรามองเราก็มักจะมองผ่านเนาะ เพราะว่ากระจกมันก็ใสๆ แล้วคนก็ไม่ได้สนใจว่ากระจกจะต้องมีความแตกต่างอะไร แต่จริงๆนะกระจกเนี่ยมันสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนแต่งเติมรูปแบบมันได้หลากหลายมาก ถ้าเรานำเรื่องของงานวิจัยพัฒนางานดีไซน์เข้าไปประกอบ สามารถที่จะทำให้กระจกเนี่ยมีสีสันลวดลายประกอบกับเอฟเฟกต์ของกระจกที่มันมีความเป็นเงาเป็นสะท้อนอะไรต่างๆมากมายเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมกัน ในช่วงนั้นที่เราเริ่มมาดูแลธุรกิจต่อจากคุณพ่อเนี่ยเราก็เล็งเห็นว่าในธุรกิจกระจกรถยนต์การแข่งขันค่อนข้างสูง ประกอบกับว่ามันจะมีงานแฟร์เกี่ยวกับเรื่องงานแปรรูปกระจกอยู่ที่เยอรมันนะครับ เราก็ไปเดินดูงานตรงนั้นก็ได้ไอเดียว่าเออสิ่งที่เราคิดเนี่ยมีคนทำแล้วอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีใครที่ทำกระจกที่เน้นทางด้านงานดีไซน์ในด้านความสวยงาม เอาไปประกอบกับเรื่องของการตกแต่งภายใน เราก็เลยเริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ตั้งแต่ศูนย์เลยครับ Product แรกๆเลยที่เรานำออกสู่ตลาดเรียกว่า Fabric Glass นะครับ เป็นกระจกลายผ้าที่มีผ้าไหมไทยเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างกระจกสองแผ่น ซึ่งช่วงแรกที่เราเปิดตัวไปเนี่ยก็ได้รับความสนใจแล้วก็มีออเดอร์เข้ามา ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ยังมีความไม่แน่นอนในกระบวนการผลิต มันก็จะมีปัญหาการผลิตระหว่างทาง ซึ่งถามว่าตอนนั้นงานที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้จะมีกำไรแบบสูงมากนะครับ แล้วก็ต้องปรับปรุงกระบวนการผลิตของเราไปเรื่อยๆ การทำวิจัยและพัฒนานะครับ เวลาเราทำไปเรื่อยๆ มันก็จะมีผลงานที่มัน work บ้าง แป๊กบ้าง ที่ผ่านมาก็จะได้ยินว่าส่วนใหญ่มักจะแป๊ก ส่วนน้อยมักจะ work แต่อันนี้เรามองว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเหมือนเป็นองค์ความรู้ที่เป็นฐานสำหรับในการที่จะสร้างสินค้าใหม่ๆต่อไป เพราะผมคิดว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งเราไม่สามารถดีดนิ้วโป้ง เฮ้ย มันออกมาแล้ว work เลย เคสแรกที่ผมเคยยกตัวอย่างกระจก fabric glass ซึ่งในช่วงหนึ่งของการผลิตตัวสินค้าตัวนี้ครับ เราก็จะมีประเด็นปัญหาเกิดความผิดพลาดขึ้นในกระบวนการผลิตขึ้นว่ามันมีการเรียงชั้นผิดขึ้นมา ตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยเราเอามาทำเป็นไอเดีย brainstorm กันในทีมว่าเรามองเห็นว่ายังไงบ้าง มันก็เกิดเป็นกระจกตัวใหม่ที่เรานำเสนอออกมา ก็คือเป็นกระจก Surface Plus คือเอากระจกชนิดไหนก็ได้นะครับ ที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ย เอามาผ่านกระบวนการขึ้นรูปให้มันมีผิวสัมผัสอย่างที่เราออกแบบไว้ จะออกแบบเป็น texture ยังไง จะออกแบบเป็นลวดลายโลโก้แบบไหน สามารถออกแบบในคอมพิวเตอร์ แล้วเราสร้างเป็นพื้นผิวจำลองขึ้นมาด้วยการพิมพ์ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากข้อผิดพลาดในกระบวนการ มันทำให้เกิดเป็นสินค้าใหม่ๆ ซึ่งมีคุณค่าในตลาดในทีม อาร์ แอนด์ ดี เองเนี่ย นอกจากที่เราบอกว่าเขาจะทำหน้าที่ออกแบบและพัฒนาสินค้าใหม่ เรายังสามารถนำ practice ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการของเราครับ ไปประยุกต์ใช้กับหน่วยงานอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเคสที่ผ่านมาก็คือว่าทางทีมการตลาดเนี่ยครับเล็งเห็นว่าตอนนี้ทุกคนต้องมีสมาร์ทโฟนอยู่ในกระเป๋ากางเกง ก็เลยมาระดมสมองกันว่าเออถ้างั้นถ้าจะทำยังไงให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถที่จะตอบสนองนะครับกับการใช้งานของลูกค้าเราได้ ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า GlassGet ในแอปพลิเคชันนี้มันเปรียบเสมือนกับแคตตาล็อกของกระจกที่มีอยู่ทั้งหมดเลยของบริษัทเรา ลูกค้ายังสามารถดูเอฟเฟกต์กระจกแบบสามมิติได้ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะระบุว่าตรงพื้นที่ส่วนนี้อยากจะใช้เอฟเฟกต์กระจกอย่างที่เราเลือกไว้ มันก็จะจำลองเอฟเฟกต์กระจกตรงบนพื้นที่ว่างตรงนั้นให้ได้เลย ถ้าอยากจะทำนวัตกรรมนะครับ อย่างแรกเนี่ยตั้งความคิดไว้เลยว่าไม่ง่าย และอาจจะต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแน่ ข้อถัดมานะครับ เราควรที่จะเลือกโครงการหรืองานนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นปัญหาของเราก่อนครับ อย่าเพิ่งไปรีบมองว่าเราจะสร้างสิ่งใหม่ที่แตกต่าง แล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนของธุรกิจเราอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งไปคิดไกลขนาดนั้น ไปฟังเสียงลูกค้า ไปฟังเสียงพนักงาน สังเกตกระบวนการผลิตนะครับ แล้วเราเอาตรงนี้มาเป็นจุดตั้งต้นก่อน ซึ่งถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย ความเสี่ยงมันจะต่ำกว่า เราค่อยๆทำเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ทำต่อไป ทำต่อไป และในระหว่างทางเนี่ยมันก็คือเป็นการเรียนรู้ของเรา แล้วก็ค่อยๆปรับสโคปของโปรเจกต์ ในอนาคตให้ให้มีความน่าสนใจมีความมี impact กับองค์กรมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้นวัตกรรมขององค์กรเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สม่ำเสมอ แล้วก็ช่วยพัฒนาองค์กรต่อไปได้อีกยาวนานเลยครับ